ใครที่ไม่อยากพลาดโปรโมชั่นเด็ดๆของทางร้านนะคะ ก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe นะคะ ช่อง GangnamClinic นะคะ เพื่อนๆทุกคนจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นเด็ดๆและได้รับรู้ข่าวสารก่อนเพื่อนด้วยนะคะ
ถึงแล้วจ้ะแม่จ๋าโอกรนะคะ รายการสวยแล้วสวยอีกวันนี้นะคะ จะพามากำจัดขนให้ผิวเนี่ยใสเรียบเนียนนะคะ ผิวใสไร้ขนและที่นี่เขาย้ำว่าได้ผลจริงแน่นอน
สมมติเป็นลูกค้าใหม่ของเราก็จะมีการทำทดลองฟรีครั้งแรกเลยค่ะซึ่งจะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอ่าลูกค้าแค่ไม่ต้องโกนไม่ต้องอะไรมาเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือมาตัวเปล่าเลยไม่ต้องมีนมให้กินด้วยพี่
ค่ะ ฮะโอเคเอางี้ใครเป็นลูกค้าใหม่จะมาเลเซอร์ขนทำให้ฟรีหนึ่งครั้ง
อ่า ใช่ค่ะ
ในส่วนไหนคะ
ในส่วนของจักระแล้ค่ะ
โอ้โหฟรีไปเลยครั้งแรกอ่ะงั้นวันนี้เราเริ่มทำกันเลย
อืม ใช่
นี่ก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะคะ ซึ่งที่ GangnamClinic เนี่ยเขาก็จะมีชุดให้เปลี่ยนเนาะ เพราะว่าเวลาเราอ่าบิกินี่หรือว่าเราเลเซอร์เนี่ยมันจะได้คล่องแคล่วว่องไวแล้วก็สะดวกง่ายดายนะคะต้องบอกกันนะว่าปกติอะค่ะเดี๋ยวให้ดูรักแร้เรา
เจ็บ
เป็นคนที่รักแร้ไม่ดำแต่เป็นคนที่ขนเยอะมากแล้วขนเป็นตอมากดูซูมเข้ามาเห็นปะอันนี้คือตอขนรักแร้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเลเซอร์ที่นี่เนี่ยมันจะได้ผลจริงหรือเปล่า
อะไรนี่เย็นเย็น
อ๋อบนขนก็มีลมเย็นนี่มันสบายมากอะปกติเป็นคนที่แบบว่าคือรักแร้เราอะจะกระดี่มาก
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ไม่เจ็บเลย
น่ารักน่ารักมากๆเป็นมดแบบว่าตัวจิ๋วๆ
อ๋อ
น่ะรู้สึกไหมล่ะ
ลมมันเย็นเว้ยแล้วก็เวลาเลเซอร์ไปอ่ะ
ถ้าใครอยากลองใครไม่เคยนะอยากลองมาลองได้นะ
เสร็จแล้ว
หุยแล้วขนหายหมดเลย
จะบอกว่าเลเซอร์ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วขนหายหมดเลย
อย่างหยาดเป็นคนที่กลัวเข็มแล้วก็พวกเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยถ้าเจ็บเนี่ยจะทำไม่ได้เลยอย่างเงี้ยถือว่า
โอเค
เยี่ยม
สบายใช่ไหมเออ
เยี่ยมยอดมากๆ
เครื่องนี้นะคะ เรียกว่า Long Pulse N D Yag Laser นะคะ เขาบอกว่าตัวนี้นะคะเป็นตัวเลเซอร์ที่แบบราคาแพงมากแล้วก็ของแท้ ซึ่งของแท้เนี่ยมันจะทำให้การทำลายรากของขนเนี่ยมันจะลึกมากแล้วมันก็จะทำลายได้แบบว่าถึงสุดเลย แต่ถ้าเกิดว่าอย่างเครื่องทั่วไปเรียกว่าเครื่อง ไอ พี แอล จะแบบว่าจะเป็นเครื่องที่แบบราคาถูกกว่านี้ การทำงานของเครื่องมันจะไม่เท่ากับเครื่องนี้ คือมันจะไม่ลงลึกเท่ากับเครื่องนี้นะคะ อันนี้คือแบบที่นี่เขาการันตีเลยนะคะ ว่าทำลายแบบรากขนได้แบบว่าสุดฤทธิ์เลย
เอาละค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะมากำจัดขนมาเลเซอร์ขนนะคะอยากจะมีผิวที่ใสไร้ขนได้ผลจริงเนี่ยก็ต้องมาที่กังนัมคลินิกเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดอย่างที่ย้ำไปว่า new customer ลูกค้าคนใหม่ที่จะเข้ามาเลเซอร์ขนกำจัดขนเนี่ยตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่คือกำจัดขนน้องจักรแร้จุกรูเนี่ยฟรีหนึ่งครั้งมูลค่าหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทฟรีไปเลยสำหรับลูกค้าใหม่นะคะเข้ามาใช้บริการกันได้เลยแล้วก็ย้ำอีกครั้งว่านะคะที่กังนัมคลินิกเนี่ยเลเซอร์ขนเลเซอร์กำจัดขนเนี่ยราคาเริ่มต้นเพียงสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทราคาย่อมเยาวมากแต่คุณภาพเนี่ยนะคะการันตีเลยคุณภาพดีเยี่ยมมากๆลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย